guiding land ไปหาของมาอักเมนนะครับ ของก็คือไปหาของอักเมนพองแมลงตัวนี้ เออเดี๋ยวนะ ต้องดูก่อนว่า เขาต้องการอักอะไร เนี่ยครับ บี โอ Grave เนี่ย เนี่ยครับที่ผมต้องไปหาคืออัพคมเพิ่มขึ้น Xeno'jiiva Mod Guiding Lime Crystal เนี่ยแหละ นะครับชุดเราก็พร้อมแล้ว โอเค เราก็ไป guiding land กันเลยนะครับ อืม นี่แหละ ก็ระหว่างรอ guiding land เนี่ยแหละ เอาละ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ area area น้ำแข็งนะครับ เออ มันอยู่แถวไหนวะ จำไม่ได้ อ๋อ นี่ไง ข้างบน ไอเดียน้ำแข็ง อ่า มันก็อยู่แถวๆนี้แหละ ช่วงนี้ไม่มีมอนด้วย เหมาะที่จะไปมาก เก็บแอนติโดตไปเผื่อดีกว่า เผื่อได้ใช้ ดื่มฮอตดิ้ง เอาละ เราต้องไปหาลายคริสตัลใช่ไหมโอ้ รู้สึกจะใช่นะ เจอกระดูกก็ต้องขุดนะครับ นี่เป็นชุดสำหรับฟาร์มโดยเฉพาะ อุ้ยมีไอ้พวกโบอาด้วย เราเจอแร่แล้ว โอ้มันต้องจัดการเราแน่เลย โอ้นั่นไง มันเอาละ เหมือนจะไม่ใช่ลายคริสตัลธรรมดาครับ มันจะต้องใช้ guiding land คริสตัลหรือเปล่า จำชื่อรายละเอียดละเอียดไม่ได้ แต่ก็ประมาณนี้แหละ อืม เฮ้ยโดนโดนพิษนี่วะ ไม่ทันแหละ อืม โอ้ กินไม่ทันแล้วค่ะ โดนไอ้โบอาฆ่าตายครับ โอ้โห อนาถจริงๆ เราต้องการแบบแร่หายาก อ๋อ ไม่ฆ่ามันคงไม่ได้แล้วล่ะครับ แม่งเป็นภัยกับชีวิตมาก โหระวังระวังธนูพิษ โอ้นั่นไง เหลืออีกตัวหนึ่งมั้ง ตายซะ อ๋อเฮียแม่งก็โดนพิษตาย พาราลิซิตไหน ไม่น่าไปเก็บมาเลย ของที่แบบว่าจำใจทิ้งแม่งก็ลำบาก ไม่เอาได้ไหม เออ เฮ้ย บังคับทิ้งด้วยดี ทิ้งอะไรดีวะ ต้องจำเป็นหมดเลยแอสลาเจอก็ได้ มีเยอะแล้ว อืม นี่แหละแร่ที่ต้องการ ขอของแร่นี่แหละ guiding land Crystal ขออีกอันนึง โอ้ มันให้เอาอันเดียวเอง ขอแค่อีกอันเท่านั้นแหละ ไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องมาตายเพราะไอ้พวกโบอาแบบนี้ครับ เราก็ต้องเดินวนหาคริสตัลกันต่อไป ภารกิจนี้อาจจะน่าเบื่อนะครับ แต่ว่า เพื่อให้ได้ไอเทมที่ต้องการก็ต้องอดทนหน่อย ยังกันหมดไอ้เหี้ย อ่าเจอแร่ใหม่แล้ว guiding light Crystal ไม่มี ต้องเอาไอ้ guiding light อีกอันเดียวเท่านั้น นี่ไงแร่ Dragon Vein โคช้างไม่ใช่ ไม่ได้ครับ อืม ต้องเดินวนอีกหลายรอบเลยมั้ง อืม ดีจังไม่มีมอนโหดๆโผล่มา เจอแมลงครับนี่ เอาแมลงอัดจนตายนี่ นะ ระหว่างรอให้แบบพวกแร่มันเกิดใหม่ก็ ใช้แมลงอัดไปนะ บาย ไม่เหนื่อย นี่ ล่าเนื้อนี่ไปก่อน น่าจะมีประโยชน์ นี่มองข้ามไปได้ไงวะเนี่ย Dragon Vein โคชังไม่ใช่สีต้องการ ขอ Dragon Life Crystal ไม่ได้อีก โอ้ยมีแร่ยักษ์เกิดขึ้นแล้ว เก็บไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็จะเกิดเอง เราไปหาแร่ยักษ์กันเถอะอืม คือช่วงนี้ผมก็เบื่อการทำ quest ประจำวันเหมือนกันครับแม่งทำมันทุกวันเลย ไหนว่าแร่ยักษ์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 โอ้ เจอแต่กระดูกขุดกระดูกไปก่อนก็ได้ เจอไอ้พวกนี้อีกแล้วครับฆ่ามัน ฆ่ามัน หุ่นแกงตาย โชคดีไม่ได้ใส่ชุดซาฟี่มา เห็นเลือดหมดหลอดแน่ๆ โอ้ มีทิ้งระเบิดตายซะ ไอตัวชมพูนี่นะไอตัวสีม่วงน่าจะเป็นตัวพิษหรือเปล่า เจอแมวเราหน่อยแมวเราก็มีพิษเหมือนกัน ไม่เอาของมาหรอก หนีไปแล้ว นะเดินวนอีกสักที ทีฮอตดิ้งหมดกินหน่อย โอเค เขาบอกว่ามีคริสตัลยักษ์เกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ บัวแมทเรียลแมวเฮียขี้เกียจโยนของทิ้ง เอาเล่นน้ำพุพุ่ง จริงมันก็อยู่ของมันนะครับ นี่ไงเจอแล้วแร่ยักษ์ โอเคแค่นี้ก็ได้ครบแล้วครับ ไปจากที่นี่กันเถอะ แล่เนื้อกวางอีกสักหน่อยดีกว่า ตายซะอืม อืม เผื่อเอาไปทำประโยชน์อะไรได้ เหมาะ small monster ก็ พอสู้ได้ถ้าเจอร้าน monster นี่อย่าไปยุ่งกับมัน มันต้องใช้เวลาตีนานอยู่ มีลาจังโผล่มาด้วยนี่หว่า ไม่ไม่ไม่เราจะไม่ยุ่งกับมัน อ๋อ โอเคในของที่ต้องการกับ โอ้กล่องเต็มพอดีครับ โอเค เก็บ take all อ่า เอาละ หลังจากนั้นก็มา augment คราวนี้เราก็จะได้โคมของเซโนมาแล้ว Guiding Thunder เรากันบนสามพอดี Guiding Lime Crystal สามสี่เอาแกใช้สามโอเค จบแล้วครับสำหรับการอัพ ไม่มีอะไรละสำหรับวันนี้โอเคครับจะขอจบการไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับช่อง emperor sure วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับอืม